สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมสมบัติของผู้จิ๋วนะคะ ทุกคนนะนะเราลองเล่นเกมนี้บ้างนะ ก็ได้ลองเล่นไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ขออยากลองกลับมาสักนิดนะ ขออนุญาตขยับเบ็ดดีกว่าเนาะ อยู่กันที่เบ็ดสี่สิบบาทนะทุกคนมา ยังไง อือหือ โอ้โห เอาแล้ว เออ โดนหน่อยสิ อือหือ เอาจริงอะ โอ้โห ไม่โดนอะไรสักตัวเลยอะทุกคน สภาพมันนี่เนาะ ไม่เอาอะไรแล้ว อ่ะสิบมาเคมา เออ ไหลหน่อย โห สองทีหาย อืม ยังไง โอ้โห ทุกคน สภาพ เฮ้ย มันยังไงเนี่ย เปลี่ยนเป็นไร โอ้โห คิวไม่มาฝั่งนี้ เฮ้ย มาใส่โทโบสักทีนึง มา เนี่ย เหตุผลที่ไม่ค่อยจะเล่นเกมเนี้ย สำหรับตัวเองคิดว่ามันกากอะ มันไม่ค่อยโอเคอะ มันไม่มันด้วย โอ้โห อืม ไหลไหม ไม่ไหลด้วย เห็นปะ โอ้โห คุณเอ้ย เออ มา วายขึ้นสองตัว โดนเคอยู่นะ นั่นแหละ ให้มันได้อย่างงี้ดิ โดน อื้อหือ นี่โดนอยู่ ขนมปัง เออ โอ้โห เต็มหน้าเลยสิ เออ มันต้องอย่างงี้เปล่า เออ เอาอีก นั่นแหละทุกคน อุ้ย อุ้ย สิบ ไหลอีกหรือเปล่า อือหือ เป็นยังไง หมดเข้าไปเยอะๆทุกคนนะ เออ สี่พัน โอเคอยู่ เข้าทุนพกมาสามพัน เออ ไหลอยู่ ยังไง โอ้โห ดอกนี้ทุกคน อืม ขอเลิกนะคะเนี่ย เออ โอ้โห ดอกนี้แหละ โอ้โห สุดยอด เก้าพันแปด โอ้โห โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวันต่อๆไปนะคะทุกคนนะ ส่วนวันนี้ก็คงต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ